สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองนะครับในเรื่องของการขาดคุณสมบัติการรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ขาดคุณสมบัติในกรณีที่ได้ยื่นใบลาออกจากราชการก่อนลงสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านถามว่าคำสั่งให้เขาขาดคุณสมบัติการเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับคุณผู้ชมเราไปดูใน แนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อร 313/2566 กันนะครับ โดยในกรณีนี้เนี่ย ก็คือพนักงานจ้างอบต.แห่งหนึ่งนะครับเป็นผู้ฟ้องคดี เขาได้ฟ้องคดีขอยกเลิก ได้ยื่นฟ้องคดีนะครับก็คือ เขาได้ขอยกเลิกหนังสือ ขอลาออกจากราชการฉบับเดิม นะครับแล้วก็ยื่นหนังสือขอลาออกจากราชการฉบับใหม่ โดยให้มีผลในวันที่ยื่นทันที ซึ่งเป็นวันก่อนเปิดรับสมัครเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ตรงนี้ถือว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือไม่ คำตอบก็คือ การขอถอนหรือการระงับการลาออกก่อนวันที่การลาออกมีผลนั้น มีผลให้หนังสือขอลาออก จากราชการฉบับเดิมเนี่ยระงับสิ้นผลไป และการที่ได้ยื่นหนังสือขอลาออกฉบับใหม่นี้ ก็ถือเป็นกรณีที่ยื่นหนังสือขอลาออกล่วงหน้าน้อยกว่า30วัน และเป็นกรณีที่มีเหตุผลและความจำเป็นเนื่องจากประสงค์จะยื่นสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านให้ทันกำหนดเวลาตามประกาศรับสมัครนะครับทีนี้เนี่ย เมื่อ ประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลที่ผู้ฟ้องคดีสังกัดนั้นได้กำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้มีอำนาจอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรในกรณีขอลาออกล่วงหน้าน้อยกว่า30วัน และเป็นกรณีที่มีเหตุผลและความจำเป็น ไม่จำเป็นจะต้องยกเลิกมติคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลครั้งก่อนและขอมติให้ผู้ฟ้องคดีลาออกจากราชการใหม่ การลาออกดังกล่าวเนี่ยก็ย่อมมีผลในวันที่ผู้ฟ้องคดีระบุเอาไว้ในหนังสือนะครับซึ่งเป็นวันก่อนที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยจะสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีเนี่ยจึงไม่ถือเป็นผู้ขาดคุณสมบัติและก็มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 12 วงเล็บ 7 แห่งพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่ การที่นายอำเภอมีประกาศให้ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ขาดคุณสมบัติจึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการลาออกไปสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ตามหลักเกณฑ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เป็นกรณีที่มีเหตุผลมีความจำเป็น เนื่องจากว่าประสงค์จะยื่นใบสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านให้ทันตามกำหนดเวลา นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ ไม่ได้ขาดคุณสมบัติแต่อย่างใด เป็นอำนาจอนุมัติเป็นอำนาจอนุญาตของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่จะ ให้ยื่นใบลาออกเนี่ยน้อยกว่า 30 วัน เพราะว่ามีเหตุผลมีความจำเป็นที่จะไปสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งให้เขาขาดคุณสมบัติเนี่ยเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเขามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะครับ